เอาล่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Stumble guys เกมเก็บกับ Fall Guys เนี่ยแหละ ถ้าพูดแบบหยาบๆนะ ซึ่งผมไม่เคยเล่น เพิ่งโหลดมาแล้วก็แตะเลยนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ไป ตันแค่32คนเหรอ ก็โอเค มาดูกันว่าเกมมันจะเป็นยังไงนะ เป็นภาษาไทยด้วย ผมไม่รู้หรอกว่ามันเล่นยังไงบ้าง มันจะเคยดูมาแล้วก็ตามที แล้วก็มีด่านมิสเตอร์บีทแน่นอน ผมก็จะอีเวนต์ร่วมกันอยู่ เอาละฮะ มาดูกันที่ด่านแรกนะฮะ โอเค สไลด์ไปเลย วู้ เอาละ ตอนนี้ก็ โอ้โห พื้นลื่นนะ พื้นลื่น พื้นลื่นฮะ การกระโดดนี่ อย่างนี้ฮะ จะช่วยเราได้นะ กระโดดแล้วสไลด์ โอ้ การกระโดดแล้วสไลด์นี่เยี่ยมมากเลยนะ จะเยี่ยม ล่วงฮะ ล่วง โอเค ไม่เป็นไร เรามาเกิดตรงนี้ เราจะ โอเคฮะ เราจะต้องผ่านไปให้ได้ โอ้โห เจริญแหละงานนี้ โอเค ผมผ่านแล้ว สไลด์ไปเลย วู้ พุ่งฮะ พุ่ง พุ่ง ผมรอดฮะ ผมผ่าน เรามาดูคนที่กำลังจะดิ้นรนผ่าน เอ้ย เขาทำได้ไงอะ เรียบร้อยฮะ ล่วง คนสุดท้ายฮะ ใครจะเรียบร้อยฮะ จบรอบ ตอนนี้ก็หายไปแล้ว 16 คน เหลืออีก 16 คน หายไปครึ่งหนึ่งเลย เรามาดูกันที่ด่านต่อไปกันดีกว่า เราจะดูด่านอะไร ที่อีเวนต์มิสเตอร์บีทมันจบไปแล้วนะ แต่ด่านเขายังอยู่เหรอเนี่ย โห ด่านนี้ ฮันนี่ดอกนะ ใครเล่น Fall Guys ก็จะรู้ว่ามันทำงานยังไง ก็ โอ้ โอ้ไม่นะ ผมจะไม่ตก อ้าว ผ่านแล้ว มันสั้นกว่า Fall Guys เยอะเลยนะเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่8คนแล้วนะฮะ มาดูกันดีกว่ารอบต่อไปผมจะรอดหรือไม่ ด่านต่อไปก็เป็นด่าน ห้ามตกอีกแล้วเหรอครับ มันจะเป็นการหลบบล็อกที่พุ่งมาใส่เรานะฮะ หลายรอบเหลือเกิน เอ้ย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  มาถึงก็มีแววร่วงแล้วผม แต่แค่นี้ไม่ขนามือผมหรอก ฮะรอด ขอบคุณมากเพื่อนที่บังบล็อกให้ จะไม่มีวันลืมเลย โดดถ้าโดดโดด ฮะ แค่นี้ไม่ขนามือผมหรอก ฝีมือเกมแพลตฟอร์มผมมันดี แต่ผมแพ้ให้กับเกมนี้มัน โอ้โอ้เออเออเออ แอ้ไม่ ผมยังไม่ตายง่ายๆหรอก ฮึบ เอารอด นะ เป็นไง แน่ ไม่ร่วงครับผมไม่ร่วงไม่ร่วงเด็ดขาด เอ้ย เฮ้ยไม่ ผมตกก่อน โธ่ ได้ที่2นะ ก็ถือว่าการเล่นครั้งแรกนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่เล่นครั้งแรก โอเคจบไปกับตาแรกนะเดี๋ยวมาดูเพื่อภารกิจมีอะไร เล่นเกมไปเรื่อยมีอะไรให้เล่นก็เล่น Battle Pass อะไรก็แล้วแต่ คือผมเห็นว่ามันมีโลโก้ My Hero อยู่ข้างหลังมัน crossover กันเหรอ ไม่รู้ถึง crossover กันจริงผมก็ไม่สนใจหรอก โอเคผมได้ชุดดับเพลิงมายังไงก็ไม่รู้ปลดล็อกเวลมั้งมาเล่นอีกสักตาแล้วกัน <laughs> มีนินจาเต่าด้วยเหรอ นินจาเต่าอะฮะ ถ้าสุ่มได้ด่านนินจาเต่านี่น่าจะมันนะ ด่าน basic Humble Stumble นะครับสไลด์ก่อนได้เปรียบฮะ ปึ๊บ เด้งเด้งเด้ง แม่แม่นเหลือเกิน ชมตัวเองชมตัวเองให้มากๆ ผมนำอยู่ที่1เลยตอนนี้ เป็นไง เล่นครั้งแรก ผมมาเซียน เป็นไงล่ะฮะ โคตรเซียนเลยผม แต่มันก็มีความเป็นไปได้ คนพวกนี้อาจจะเป็นบอทเหมือนกัน ฉะนั้นก็ จะเพิ่งอวดเก่งมากแล้วกัน แล้วก็มาดูคนที่กำลังดิ้นรนผ่านด่านมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็น่าจะเป็นบอทนั่นแหละ พอจะดูออกอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็จะอัดไว้ เพราะว่าไม่รู้ลงคลิปอะไรดี Minecraft ก็ สำหรับผมผมคิดว่า Minecraft เนี่ยของผมยังไม่พร้อมที่จะเอาไปลงนะ ต้องรอให้ผมเคลียร์แบบนู่นนี่ให้เสร็จก่อน ผมจะได้ทำ ไอ้สิ่งที่ผมอยากสร้างได้ ก็คือไปเล่นหนังไม้ให้เสร็จนั่นแหละ เอาล่วงสิครับ โอ้โหจุดแจ๋ว จบแล้วเหรอ เอาละจาก 32 คนเหลือ 13 คนแสดงมันออกไปนะ มีคนหลอก มาดูด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ขอด่านเจ๋งๆ ขอที่ไม่ใช่ด่านซ้ำ อันนี้ก็ อาจจะมีพื้นที่เหยียบได้กับเหยียบไม่ได้ นึกไม่ออกก็นึกถึงสควิดเกมแล้วกัน คือล่วงเลย เอาที่ใครอยากโดดก็โดดไป ใช้ประโยชน์จากคนอื่นให้ได้มากที่สุด อะไรล่ะนั่น อู้ดีนะไม่เดินไปปุ๊บ เฮ้ย ใครดัน ไม่ได้แล้ว โอ้แล้วก็อยู่สท้ายแถวเลย เฮ้ย โดดเข้าฮะ เรียบร้อย สำหรับรอบนี้ก็ยังง่ายอยู่นะฮะ เดี๋ยวมารอดูรอบต่อไปกันเลยดีกว่าจะได้ด่านอะไร จริงๆพูดอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่ได้ตัดเอาคลิปนะ เยี่ยม อันนี้คือผมใช่ไหม มีด่านมิสเตอร์บีทด้วย โอ้โห ด่านนี้แล้วฮะ มันซ้ำฮะพี่ มันซ้ำ แต่เอาเถอะฮะ แต่ไอจุดส้มๆนี่คืออะไรครับ ก็พื้นปกติ ผมจะไม่ร่วงนะ เอา โอ้โห นั่นไม่ร่วง <laughs> ไม่ร่วงจริงๆด้วย ร่วงไปแล้ว 3-4 ชั้น ผมจะ ไม่ร่วง ผมจะต้องรอด เป็นคนสุดท้าย เฮ้ย และผมก็รอด แจ๋ว เนี่ย เวล2 มัน Stumble Pass เวล2 อันนี้ก็เวล2จริงๆ ได้เอฟเฟกต์มาเพิ่ม เอาอีกสักตาแล้วกัน เดี๋ยว ผมอยากลองเล่นจัดอันดับดู น่าจะเจอคนจริงๆนะ มันไปช้าจัง อ้าว ทำไมกระพริบ เอาละฮะ มาดูกันว่าโหมดจัดอันดับ ผมจะเจอกับใครบ้าง ด่านนี้อีก ด่านเดิมอีก ผมขอด่านใหม่ๆได้ไหมอ่ะ โอ้ นี่ ขึ้นสิเฮ้ย โอเค เข้าช่อง โอ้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 เบรกเพื่อน เดี๋ยวนะเขาเล่นกันรอบเดียวเหรอ โอเค ถ้าเล่นรอบเดียวก็โอเค หลอดไป ไม่ได้กิน กินผมหรอก ฮะ อย่ามาดูถูกกันนะ โอเค โอ เค อย่ามาดูถูกกัน โอ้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  โอ้ โอ้โอ้เอออ้าว ใคร แพ้ใครชนะเนี่ย เอ้าซะงั้น อ๋อ คนนั้นเขาไปโดนเลเซอร์ตาย โธ่ ก็โดนเลเซอร์ตายก่อนที่ผมจะตกลงไปนะฮะ กลายเป็นว่าผมชนะเฉยเลย เอาละ งั้น ก็พอแล้วสำหรับวันนี้สำหรับ Stumble Guys ไว้ให้คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ ขอให้สายลมจงนำพาท่านไปสู่ความสุข แล้วเจอกัน